สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับครูอภิวัฒน์สอนสร้างสื่อนะครับ จะมาแนะนำวิธีการเช็คการ Error พื้นฐาน หรือว่าการเช็คการ Error ขั้นต้นนะครับในการพัฒนาเว็บแอปนะครับ ซึ่งปัญหาอาจจะมีหลายสาเหตุนะครับ อาจจะไม่ใช่ทั้งหมดนะครับ หรืออย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ แต่ส่วนใหญ่มันจะเป็นปัญหาพื้นฐานที่นักพัฒนาส่วนใหญ่มักจะเจอนะครับ จะมาแนะนำวิธีการตรวจสอบนะครับเบื้องต้นนะครับ ว่าเราผิดตรงไหนเป็นเพราะสาเหตุอะไรและจะแก้ยังไงนะครับ โอเคนะครับ ผมจะนะครับแนะนำทั้งหมด สิบ หัวข้อนะครับในคลิปนี้นะครับ หัวข้อแรกนะครับ ปัญหาแรกคือเมื่อกดส่งฟอร์มแล้วหน้าจอขาวเป็นเพราะอะไรนะครับ ผมจะลองนะครับมานะครับ คอมเมนต์นะครับบรรทัดนี้ครับ เสร็จแล้วก็บันทึกข้อมูลนะครับ จากนั้นก็จะรันฟอร์มครับ แล้วก็มีการกรอกข้อมูลนะครับ ผมก็จะมีการกรอกข้อมูลนะครับ แล้วก็กดบันทึกข้อมูล เนี่ยพอกดบันทึกข้อมูลเสร็จนะครับ หน้าจอมันขาวเลยครับ หน้าจอมันขาว นะครับ มันผิดปกติครับ จริงๆมันต้องอยู่ที่เดิมนะครับ ส่วนข้อมูลบันทึกไหมอ่าในข้อมูลก็มีการบันทึกลงมาเรียบร้อยนะครับ มีข้อมูลบันทึกตามปกตินะครับ แต่หน้าจอเว็บมันขาวนะครับ สาเหตุนี้แก้ยังไงนะครับ หรือว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ ส่วนใหญ่นะครับจะเกิดจากบรรทัดนี้นะครับ คือ event dot prevent default นะครับ อาจจะใช้คำสั่งผิดตำแหน่ง หรือพิมพ์ผิดหรือไม่ได้พิมพ์ นะครับ หรืออาจจะมีคำสั่งอื่นที่อาจจะทำให้หน้าขาวก็ได้นะครับ แต่ถ้าไม่มีบรรทัดนี้นะขาวแน่นอน นะครับ บรรทัดนี้ไม่มีขาวแน่นอน หรือพิมพ์ผิดนี่ก็ขาวแน่นอน หรือพิมพ์ผิดตำแหน่งก็ขาวแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นให้เช็คด้วยนะครับว่าเมื่อมีการฟังก์ชัน submit เนี่ยมันทำงานนะครับ มีบรรทัดนี้อยู่หรือเปล่านะครับ ถ้ามีพิมพ์ถูกไหม เช็คให้ดีๆนะครับ อันนี้คือปัญหาที่หนึ่งและวิธีการแก้นะครับ ก็คือเช็คบรรทัดนี้แหละนะครับ ปัญหาที่สองครับ ปัญหาที่สอง เมื่อมีการกดส่งฟอร์มนะครับ แล้วฝั่งโค้ด จี เอส เนี่ยนะครับ มันไม่สามารถบันทึกข้อมูลลงชีตได้ นะครับ ถ้าไปเช็คแล้วมันก็จะขึ้นไม่สำเร็จหรือล้มเหลวนะครับ เราจะเช็คยังไงว่ามันล้มเหลว หรือเช็คยังไงว่าทำไมมันไม่ไม่บันทึกนะครับ ในการเช็คฝั่งโค้ด จี เอส นะครับ เราก็จะต้องมาที่ฝั่งรหัส จี เอส หรือโค้ด จี เอส นะครับ ในการที่นะครับฝั่ง Java มันทำงานนะครับ มันมาสั่งรันฟังก์ชันนี้นะครับ ฟังก์ชันนี้คือฟังก์ชันในการบันทึกข้อมูลลงชีตนะครับ และมันก็มีการส่งนะครับพารามิเตอร์มานะครับ ถ้าเราลืมนะครับว่าส่งพารามิเตอร์นี้มานะครับ หรือนะครับ พิมพ์พารามิเตอร์ผิดนะครับ มันไม่สามารถรับค่าได้ มันก็จะขึ้นล้มเหลว นะครับ แล้วจะเช็คยังไงว่ามันมันรับมาหรือเปล่า หรือว่ามันส่งมาด้วยหรือเปล่า เราจะเช็คยังไงนะครับ ให้เพิ่มบรรทัดนี้เข้าไปนะครับ ตรงนี้นะครับ พิมพ์คำว่า logger นะครับ ตัว L ใหญ่นะฮะ logger log นะครับ log แบบนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์วงเล็บขึ้นมานะครับ และให้เอาพารามิเตอร์นะครับ ค่าตัวนี้ obj นี้นะครับ สมมติว่าเราส่ง obj มานะครับ ถ้าส่งเป็นค่าอื่นก็ตามนั้นนะครับ ตามที่โค้ดของเราส่งมา ตัวอย่างนี้เป็นการส่ง obj มานะครับ ถ้า obj ถูกส่งมาเราก็จะต้องพิมพ์คำสั่ง log ดูตรงนี้เลยนะครับ ทีนี้นะครับสมมุติว่ามันไม่ได้ส่งมานะครับ อาจจะสาเหตุไหนก็ได้ เช่นลืมนะครับ หรือพิมพ์ผิดก็ได้อ่าสมมติว่ามีการพิมพ์ผิด หรือไม่มี obj ส่งมาเลยนะครับ ไม่มี obj ส่งมาเลยนะครับ เราจะทำยังไง เช็คยังไงนะครับ ถ้าพิมพ์แบบนี้แล้วเช็คยังไงอ่ะมาดูตัวอย่างกันนะครับอันดับแรกก็เลยนะครับ refresh ฟอร์มเรากลับมาตามปกติก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็มีการกรอกข้อมูลเหมือนเดิมครับ กดบันทึกข้อมูลครับนะครับ แต่ให้ตั้งข้อสังเกตนะครับว่าเอกดไปตั้งนานแล้วทำไมมันยังนิ่ง ๆ อยู่ที่เดิมนะครับกำลังอัปโหลดอัปโหลดแล้วก็ไม่ไปไหนมาไหนสักทีอ่าอย่างนี้คือมี Error แล้วล่ะ จากสาเหตุใดก็ไม่รู้แหละนะครับ แต่ตอนนี้จะบอกวิธีการเช็คฝั่งนี้นะครับว่า logger ตรงนี้มันดูตรงไหนนะครับ ฝั่ง code dot js เนี่ยนะครับ ให้มาตรงนี้ครับสัญลักษณ์ สาม ขีดแล้วก็สามเหลี่ยมการเรียกใช้นะครับ คลิกตรงนี้ลงไปหนึ่งครั้งครับ เนี่ยมันจะขึ้นเลยครับล้มเหลวเนี่ยมันจะขึ้นเลยครับว่าล้มเหลวนะครับ ถ้าเราคลิกเข้าไปแบบนี้นะครับ มันก็จะบอกปัญหาเลยนะครับ reference error obj is not defined มันไม่เห็น obj ครับนะหรือ obj ไม่ได้ถูกส่งมาด้วย มันก็เลยบอกว่าล้มเหลวนะครับ ทีนี้นะครับถ้านะครับมันส่งมาด้วย ถ้าเรา log แบบนี้นะครับอ่ะดูนะครับ obj อ่าสมมติว่าเราทำถูกนะครับ มีการใส่พารามิเตอร์ obj เราอยากรู้ว่า obj ที่ส่งมาเนี่ยนะครับ มันได้ค่าอะไรมานะครับ เราจะดูยังไงนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ก็บันทึกครับ เสร็จแล้วก็มา refresh ดูครับ อ่าเราลองส่ง อ่ะสมมติว่าผมส่งสมพงษ์ไปนะครับ ก็บันทึกข้อมูลนะครับ ถ้าโค้ดไม่มีปัญหา มันก็ส่งข้อมูลไปตามปกตินะครับ แต่เราก็อยากรู้ว่าข้อมูลที่ส่งมาเนี่ยนะครับ obj เนี่ยมันมีหน้าตาเป็นยังไง มันส่งค่าอะไรมาบ้างนะครับ เราก็มาที่จุดเดิมครับ เนี่ยตรงนี้นะครับ คลิกลงไปตรงนี้ เสร็จแล้วตรงนี้มันจะขึ้นคำว่าเสร็จสมบูรณ์นะ แปลว่ามันส่งค่ามาเรียบร้อยนะครับ จากนั้นให้เราคลิกหนึ่งครั้งนะครับตรงแถบนี้เลยนะครับ เนี่ยมันก็จะโชว์นะครับว่า อ๋อ เนี่ยฟอร์มส่ง Data หนึ่ง ข้อมูลที่พิมพ์มาคือสมพงศ์นะครับ แล้วก็ส่ง Object Data สอง มานะครับ ฟอร์มที่ส่งมาคือนามสกุลคนขยันนะครับ แล้วเราก็เอาข้อมูล สอง อย่างนี้ไปทำงานต่อได้เลยนะครับ เราก็จะรู้ว่า อ๋อ นี่คือข้อมูลมันส่งมาเรียบร้อยนะครับ หรือถ้าไม่ได้ส่งมา มันก็จะฟ้องอยู่ตรงนี้แหละว่ามีข้อมูลมาหรือไม่มานะครับสำเร็จหรือล้มเหลวนะครับ ก็มาดูตรงการเรียกใช้นะครับ อันนี้คือนะครับ เรื่องที่สองนะครับว่าเช็คยังไงนะครับ อันที่สามนะครับเมื่อรันหน้าเว็บแล้วนะครับ ทำไมมันไม่เป็นหน้าเว็บปกตินะครับมันเป็นเหมือนมีแต่ตัวหนังสือเต็มหน้าจอเลยนะครับสาเหตุเพราะอะไรนะครับแล้วจะแก้ยังไงโอเคนะครับอันนี้ก็เจอกันบ่อยนะครับ ผมจะกลับมาที่หน้า Index ส่วนใหญ่ปัญหานี้จะเกิดจากหน้า Index นะครับส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็เกิดจากการรันการพิมพ์โค้ดไม่ใช่การรันโทษทีนะครับการเรียน การพิมพ์โค้ดนะครับภาษา เอช ที เอ็ม แอล เนี่ยผิดนะครับคำว่าผิดเนี่ยอาจจะพิมพ์ไม่ครบพิมพ์เกินนะครับหรือพิมพ์ไม่ถูกนะครับ อย่างเช่นนะครับสมมติว่านะครับผมจะเอาบรรทัดนี้ก็ได้นะครับ ปกติแล้วเขาก็จะมี double quote นะครับคร่อมหน้าคร่อมหลังนะครับแต่ผมเผอิญนะครับไปพิมพ์อะไรก็ไม่รู้ลงไปอีกนะครับอาจจะหนึ่งตัวสองตัวก็ได้นะครับอ่าสมมติว่าไปพิมพ์เพิ่มแบบนี้นะครับ นะครับถ้าเราไม่สังเกตเราก็ไม่รู้แหละนะครับ เสร็จแล้วเราก็บันทึกตามปกตินะครับเหมือนว่าเราทำถูกนะครับแล้วก็มาลอง refresh หน้าจอดูนะครับ เนี่ยขึ้นหน้าตาแบบนี้เลยครับ นะทั้งที่จุดเดียวเลยนะครับแต่บางทีเราดูแบบนี้เราดูไม่ออกนะครับ เขาอาจจะบอกว่า เอช ที เอ็ม แอล บรรทัดที่สองนะครับจริงๆแล้วมันยี่สิบนะครับมันไม่ใช่สองนะตรงนี้ นะครับมันอาจจะฟ้องบรรทัดไม่ถูกนะครับ นะครับแต่ให้รู้ว่าถ้าขึ้นแบบนี้นะครับส่วนใหญ่โค้ดนะครับภาษา เอช ที เอ็ม แอล ของเราผิดนะครับ อาจจะเป็นการพิมพ์ single quote double quote นะครับเกินมาหรือขาดนะครับอลองลองเอาขาดก็ได้นะครับเนี่ยไม่มีไม่มี double quote ครอบฝั่งนี้นะครับหายไปอันหนึ่ง นะครับบันทึกดู นะครับบันทึกดูอ่าโทษทีบันทึกตรงนี้นะครับ บันทึกเสร็จนะครับบันทึกเสร็จลอง refresh ดูครับ เนี่ยเหมือนเดิมครับ ขาดตัวใดตัวหนึ่งแล้วขึ้นแบบนี้นะครับให้มั่นใจเลยว่านั่นคือโค้ด เอช ที เอ็ม แอล เราผิด นะครับเราต้องไปไล่แท็กดีๆนะครับว่า ผิดนะด้วยสัญลักษณ์อะไร นะครับ หรือมันอาจจะต้องอมีเครื่องหมายน้อยกว่ามากกว่านะครับแต่เราเผอิญนะครับลืมอย่างเงี้ยนะครับ ลืมปิดด้วยเครื่องหมายมากกว่านะครับพอเรา refresh มันก็ยัง error อยู่นะครับเนี่ยก็ฟ้องบรรทัดที่สองเหมือนเดิมทั้งที่เรา มาเปลี่ยนโค้ด error บรรทัดใหม่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นนะครับอย่าไปเชื่อใจว่าบรรทัดสองไม่ใช่นะครับแต่ให้ให้รู้เลยว่านั่นคือโค้ดภาษา เอช ที เอ็ม แอล เราผิด นะครับแต่มันจะผิดแท็กไหนนะครับ double quote ตรงไหนเกินหรือขาดตรงไหนนั่นแหละนะครับต้องไล่เช็คดูดีๆนะครับ อันนี้คือ use case ที่ สามนะครับก็คือเกิดภาษาแปลกๆขึ้นมาแบบนี้นะครับแต่ถ้าเราแก้ถูก refresh ปั๊บ ครับก็มาปกติแหละนะครับโอเคนะครับหัวข้อต่อไปนะครับ การใช้คำสั่ง logger dot log ฝั่ง โค้ด จี เอส อ่าจริงๆเราพูดไปแล้วนะครับว่าเราใช้คำสั่งยังไงนะครับ ก็คือพิมพ์คำสั่งนี้นะครับ ซึ่งคำสั่งนี้นะครับ มันไม่ใช่แค่มาเช็คนะครับฝั่ง ค่าที่ส่งมานะครับ จริงๆมันสามารถที่จะ ดึงค่าตรงนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็เช็คว่ามันสามารถที่จะดึงข้อมูลขึ้นมาได้หมด โดยใช้คำสั่ง logger dot log หรือเปล่า ก็ได้นะครับ อย่างเช่นนะครับ อย่างเช่น สมมุติว่านะครับผมจะนะครับสร้างฟังก์ชันขึ้นมาฟังก์ชันหนึ่งนะครับ เป็นฟังก์ชัน get data นะครับที่จะดึงข้อมูลขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วนะครับก็ปีกกาเปิดปิดนะครับ แล้วก็จะอ้างถึงชีตก่อนนะครับ ss นะครับ var ss มีค่าเท่ากับนะครับ spreadsheet นะครับ app นะครับอ่า spreadsheet อ่า sp spreadsheet app นะครับ dot get active นะครับจะเข้าถึงชีตนะครับ เสร็จแล้วนะครับ get sheet นะครับเข้าถึงชีตหนึ่งนะครับ อย่างนี้นะครับ พอเข้าถึงชีตหนึ่งเสร็จนะครับ ผมก็จะนะครับว่านะ data นะครับ var data มีค่าเท่ากับนะครับ ss get นะฮะ data range นะครับไปดึงข้อมูลทั้งหมดมาเลยนะครับ แล้วก็ dot get value นะครับอ่ะสมมติว่าเรามีฟังก์ชันแบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับคำสั่งนี้หมายความว่าให้มานะครับ ดึงข้อมูลทั้งหมดเลยนะครับ แบบนี้นะครับที่มีอยู่ในชีตนะครับ เสร็จแล้วมันจะดึงได้หรือเปล่า เราจะรู้ได้ยังไงนะครับ แค่เขียนคำสั่งแบบนี้ เราก็จะต้องใช้คำสั่ง logger นะครับ dot log ดูนะครับ logger dot log แบบนี้นะครับวงเล็บเปิดปิด แล้วเอาคำว่า data เนี่ยนะครับใส่เข้าไปในวงเล็บ นะครับ แล้วเราก็ run ทดสอบนะครับในการ run ทดสอบนะครับ เราก็เปลี่ยนฟังก์ชันมาที่ get data นะครับ จากนั้นเราก็กดปุ่มเรียกใช้ครับ เนี่ยพอกดปุ่มเรียกใช้นะครับ เราก็จะเห็นว่ามันดึงข้อมูลมาจริง นะครับ ได้รับข้อมูลจริง นะครับ จากข้อมูลที่มีทั้งหมดแบบนี้ นะครับ อันนี้จะเป็นการใช้คำสั่ง logger นะครับ dot log นะครับเนี่ย logger dot log data เป็นการดึงนะครับข้อมูลนะครับ หรือว่ารับข้อมูลจากชีตนะครับ เพื่อเราจะไปทำงานต่อนะครับ ว่าเราจะให้ข้อมูลนี้ไปทำอะไรต่อ เช่นอาจจะส่งไปแสดงผลนะครับที่ data table หรือ report อะไรก็ว่าไปนะครับ อันนี้เป็นการใช้คำสั่ง logger dot log นะครับสองแบบนะครับ แบบนี้ก็คือเช็คค่าที่ส่งมาจากฝั่ง Java นะครับ ฝั่งนี้ก็คือเช็คค่าที่ดึงค่านะครับขึ้นมาจากชีตมาดูนะครับว่ามันมีค่าจริงหรือเปล่า ทีนี้นะครับเคสต่อไปนะครับ การใช้คำสั่ง console log นะครับ console log เนี่ยจะไปใช้ฝั่ง JavaScript นะครับ แต่ฝั่ง เจ เอส จะใช้ logger นะครับ มันจะใช้คนละคำสั่งนะครับ เราจะเอา logger ไปใช้ฝั่งนู้นก็ไม่ได้ เอา console log มาใช้ฝั่งนี้ก็นะครับ ไม่สมควรนะครับ มันใช้คนละฝั่งนะครับ เพราะฉะนั้น console log นะครับ เราอยาก log ดูว่ามันมีค่า error ไหมนะครับ หรือว่ามันส่งค่านั้นนี่มาไหมเราทำยังไงนะครับ โอเคนะครับ เราต้องมาเขียนฝั่ง index ครับนะครับ ในการใช้ console log นะครับ ทีนี้นะครับ ในการใช้คำสั่ง console log นะครับ เราจะไปใช้นะครับตอนไหนอะไรอย่างไรนะครับ เช่นนะครับ สมมุติว่าเมื่อมีการส่งข้อมูลนะครับอ่ะตอนนี้มันจะมีคำสั่งฝั่งบันทึกนะครับ submit form นะครับ สั่งให้ Google Script เนี่ยนะครับ ไปรันฟังก์ชัน save data นะครับ ก็คือให้มารันฟังก์ชันนี้แหละนะครับ save data ตัวนี้นะครับ เมื่อ save data เสร็จนะครับ เราอยากให้นะครับฝั่งนี้นะครับฝั่งที่ success เนี่ยนะครับ มันรู้ว่านะครับมัน success จริงนะครับ ก็คือมันทำงานสำเร็จจริงอย่างเงี้ยนะครับ เราก็มาใช้ console log ฝั่งนี้นะครับที่ฟังก์ชันนี้นะครับ console นะครับ log นะครับ แล้วก็วงเล็บเปิดปิดนะครับ จากนั้นเราจะ log ด้วยข้อความก็ได้นะครับ พิมพ์ข้อความขึ้นมานะครับ เช่นนะครับ ผมจะใส่คำว่าเรียบร้อยนะครับเรียบร้อยอย่างเงี้ยนะครับ ให้มันโชว์คำว่าเรียบร้อยนะจากนั้นก็กดปุ่มบันทึกนะครับ และการที่จะดู console log นะครับ มันจะดูตรงไหนดูอย่างไรนะครับ ถ้ามันบันทึกสำเร็จแบบนี้นะครับ วิธีการดูนะครับอ่ะมาดูกันนะครับ กด refresh ก่อนนะครับ ทีนี้นะครับให้คลิกเมาส์ขวาที่หน้าเว็บของเราแบบนี้นะครับ ต้องคลิกขวาขึ้นมานะครับ และไปที่เมนูที่ชื่อว่าตรวจสอบครับ คลิกไปที่เมนูตรวจสอบนะครับ มันก็จะมีนะครับหน้าต่างขึ้นมาแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ มันจะขึ้นอยู่ฝั่งขวาซ้ายแล้วแต่เรากำหนดตรงนี้นะครับ มันจะมี สาม จุดแนวตั้งนะครับ มันจะมีรูปอยู่ตรงนี้ครับ เนี่ยเราอยากให้อยู่ฝั่งไหนนะครับ ถ้าเราเลือกตัวนี้มันก็จะอยู่ข้างล่างนะครับ ถ้าเราเลือกรูปนี้มันก็จะอยู่ด้านซ้ายนะครับ ถ้าเราเลือกรูปนี้ก็อยู่ฝั่งขวาแบบนี้นะครับ และมันก็จะมีคำสั่งนะครับ หลายคำสั่งนะครับ แต่แท็บคำสั่งที่เราสนใจคือคำสั่งที่ชื่อแท็บที่ชื่อว่า console นะครับ ให้เราเลือกมาที่ console นะครับ console บางทีนะครับ ถ้าเราทำตัวนี้เล็กๆนะครับ มันอาจจะไม่เห็นนะครับ มันอาจจะต้องคลิกตัวนี้คลี่ลงมานะครับ แล้วก็เลือก console อย่างเงี้ยนะครับ ก็ให้สังเกตด้วยมันอยู่ตรงนี้แหละนะครับ ทีนี้นะครับ ฝั่งนี้แหละคือฝั่งดูนะครับ ดู log เขาเรียกว่าดู log ดู console log นะครับ ว่ามันทำงานสำเร็จล้มเหลวอะไร มันดูฝั่งนี้เลยนะครับ จากนั้นนะครับผมจะลองนะครับบันทึกข้อมูลอีกเช่นเคยนะครับ แล้วก็กดบันทึกข้อมูลนะครับ เนี่ยพอมันบอกว่าบันทึกเรียบร้อยนะครับเนี่ยมันจะมีคำว่าเรียบร้อยขึ้นมานะครับเห็นไหมครับมีคำว่าเรียบร้อยนะครับ แปลว่ามันทำงานสำเร็จนะครับเนี่ยฟังก์ชันนี้เลยทำงานนะครับ อันนี้คือการใช้คำสั่ง console log นะครับ จากนั้นนะครับอ่ามาดู use case ต่อไปนะครับถ้าไม่ใช้ console log นะครับ ใช้คำสั่งที่ หก ได้ไหมก็คือ alert นะได้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการเช็คอีกวิธีหนึ่ง นะครับ วิธีการนะครับผมก็จะอ่ะคอมเมนต์อ่ะไม่คอมเมนต์เพิ่มเลยก็ได้นะครับให้มันใช้ทั้งสองคำสั่งเลยนะครับ alert นะครับพิมพ์คำว่า alert L E R T นะครับ เสร็จแล้วก็วงเล็บเปิดปิดนะครับแล้วก็ใส่ single quote เข้าไปเพราะตัวนี้มันจะเป็นการ alert ข้อความขึ้นมานะครับผมจะขึ้นคำว่าให้มันขึ้นคำว่า บันทึกเรียบร้อย นะครับบันทึกเรียบร้อยนะครับ กดบันทึกครับ อ่า จากนั้นนะครับเราก็มาเช็คดู refresh ดูซิมันจะ alert ขึ้นเวลา alert มันจะ alert ขึ้นข้างบนตรงนี้นะครับนะมันจะเป็นป๊อปขึ้นมาตรงนี้นะครับอ่าผมจะลองบันทึกข้อมูลดูนะครับ กดบันทึกข้อมูลนะครับดูซิถ้าสำเร็จอ่าเห็นไหมครับ พอสำเร็จมันก็จะขึ้นตรงนี้บันทึกเรียบร้อยอันนี้คือ alert ทำงานนะครับพอเรากดตกลงเสร็จนะครับ เนี่ยคอนโซลก็ทำงานเรียบร้อยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราจะเลือกใช้ตรงไหนก็ได้นะครับจะ เช็ค log ด้านบนเป็น alert หรือจะเช็ค log ตรงนี้ก็ได้นะครับอันนี้คือวิธีการเช็คนะครับซึ่งนะครับฝั่ง console log เนี้ยนะครับนอกจากจะเช็คว่าสำเร็จไม่สำเร็จมันก็ยังเช็คดู error ได้ด้วยนะครับ เวลาที่เรา พิมพ์คำสั่งผิดนะครับหรือคำสั่งนะครับมันไม่ทำงานสำเร็จเนี่ยมันก็จะโชว์ error ขึ้นมาเหมือนกันนะครับ อย่างเช่นนะครับสมมติว่านะครับ ฟังก์ชันนะครับสมมติสักหนึ่ง use case ก็ได้นะครับสมมติว่ามีการ submit นะครับ เสร็จแล้วให้ไปรันฟังก์ชันชื่อว่า save data นะครับแต่เราอาจจะพิมพ์ผิด นะครับ อาจจะลืมพิมพ์ไม่ครบนะครับหายตัว A หายไปตัวหนึ่งนะครับ อ่ะเสร็จแล้วมันทำงานหรือเปล่านะครับมาดูกันนะครับอ่ะผมก็จะลองดูนะครับ เนี่ยนะครับก็กรอกข้อมูลไปตามปกติกดบันทึกนะครับพอกดบันทึกเห็นไหมครับ ฝั่งนี้ขึ้นสีแดงเลย นะครับขึ้นสีแดงนะครับก็คือมันไม่ทำงานต่อนะครับเพราะว่าคำสั่งมันผิดหรือโค้ดมันผิด นะครับเราก็ต้องหาสาเหตุนะครับหาสาเหตุว่า A นะครับบรรทัดไหนเนี่ยนะครับมันบรรทัดไหนอ๋อ Google Script run นะครับ save dat is not a function มันบอกว่ามันไม่ใช่ชื่อฟังก์ชัน มันไม่มีฟังก์ชันนี้พูดง่ายๆนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาเช็คอ๋อบรรทัดนี้นะครับเรา พิมพ์ตกไปตัวหนึ่งนะครับ มันขาดตัว A ไปนะครับ อย่างเงี้ย นะครับ เราก็มาเช็คแบบนี้แหละ นะครับ อันนี้คือการเช็ค Error นะครับ ที่มันเกิดสาเหตุลักษณะว่ามันทำงานไม่สำเร็จนะครับ ทีนี้มาดูแบบที่ เจ็ด นะครับ การส่งค่า return นะครับ เมื่อมันทำงานสำเร็จนะครับ เราอยากรับค่านะครับจากฝั่ง code dot js นะครับ เพื่อส่งกลับมาที่ JavaScript นะครับ เพื่อเอาไปใช้งานต่อนะครับ อ่าเราจะส่ง return ค่านะครับ กลับมายังไงนะครับเอ๊ะซ้ำหรือเปล่าการ return อ๋อวิธีการ return ก่อนนะครับ อันที่ เจ็ด นี่คือวิธีการ return นะครับ เพื่อจะส่งไปเราเราจะ return ยังไง นะครับ return จากฝั่ง code dot js โอเคนะครับ เราก็มาที่ code dot js ครับนะ สมมุติว่านะครับ เมื่อบันทึกเสร็จนะครับ อันนี้ฟังก์ชันบันทึกนะครับ บันทึกข้อมูลลงชีตเรียบร้อยแล้วนี่ append เนี่ยนะครับ เรียบร้อยนะครับ การที่เราจะส่งค่ากลับไปนะครับ ให้มันมีค่าไปด้วยนะครับ ให้ใช้คำสั่ง return นะครับ ตรงนี้นะครับเมื่อทำงานสำเร็จทุกอย่างบรรทัดสุดท้ายแล้วก็ return นะครับ การ return เราจะ return ข้อมูลกลับไปก็ได้นะครับ อาจจะสร้างตัวแปรขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ return เป็นข้อความก็ได้นะครับ หรือจะ return เป็นค่าจริงค่าเท็จก็ได้นะครับเอาง่ายๆสมมติว่าผมอยาก return เป็น true นะครับ ให้ส่งคำว่า true นี่กลับไป นะครับ ก็ให้พิมพ์แบบนี้ครับ return true แบบนี้นะครับ บันทึกครับ ทีนี้นะครับเมื่อ return true เสร็จแล้วนะครับ เราจะรู้ได้ยังไงนะครับอ่าเนี่ยข้อต่อไปก็คือ เราจะต้องรู้วิธีการ รับค่านะครับ เมื่อมันส่ง true มา เราจะรู้ได้ยังไงว่ามันส่งมาหรือไม่มานะครับ เราต้องมารู้วิธีการเช็คค่านะครับ ที่มันส่งมาจาก จี เอส เนี่ยนะครับ ส่งมาที่สคริปต์เนี่ยนะครับ เราจะเช็คยังไงนะครับ เราก็ต้องมาที่นะครับฝั่ง index ครับ นะ ฝั่งที่มันจะเช็คค่า true ได้นะครับ ก็มาจากนะครับตรงนี้นะครับ with success handler function success นะครับ อันนี้ขึ้นอยู่ว่าเราตั้งชื่อฟังก์ชันว่าอะไรนะครับ ซึ่งฟังก์ชันนี้จะทำงานเมื่อนะครับมัน รันฟังก์ชัน save data สำเร็จนะครับ มันก็จะมารัน success นะครับ ตรงนี้ success นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับผมอยากเช็คว่ามันได้ค่า true มาจริงหรือเปล่าเห็นไหม ผมก็นะครับอาจจะใช้วิธีการนะครับ ใส่ค่าพารามิเตอร์เข้าไปในฟังก์ชัน success นี้นะครับ อ่ะสมมติว่าผมจะรับมาเป็น data ก็ได้นะครับมี data ส่งมาไหมนะครับ จากนั้นนะครับเราก็มา console.log data ครับ เอาเราตั้งชื่อพารามิเตอร์ตรงนี้ว่าอะไรนะครับ เราก็เอาชื่อพารามิเตอร์นั้นใส่เข้าไปในวงเล็บของ log นะครับเพื่อจะรู้ว่าเพื่ออยากดูว่ามันส่งค่าอะไรมาหลังจากที่มันเสร็จแล้วนะครับอ่ะสมมติว่าผม comment alert ไว้ไม่ต้องนะครับอยากดูแค่ว่ามันส่งคำว่า true มาจริงไหมอ่าเพราะว่าฝั่งนี้นะครับเราบอกว่าส่งคำว่า true ไป นะครับ เพราะฉะนั้นฝั่งนี้ก็ต้อง console.log นะครับ data ตัวนี้ก็จะรับ true มา ตัวนี้ก็จะ log ดูอย่างเงี้ยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามา test กันครับอ่า refresh ดูครับ โอเคนะครับ ถ้าเรา refresh นะครับหน้าจอเว็บแอปของเราหรือว่าฟอร์มของเรา มันไม่มีสีแดงนี่คือมันพร้อมใช้งานนะฮะ ถ้าใครนะครับ บันทึกไฟล์เสร็จนะครับ refresh หน้าจอเพื่อจะทดสอบค่าแล้วมันขึ้นสีแดงเนี่ยแปลว่าเรายังติด error อยู่นะครับ ก็ต้องหาวิธีการแก้ปัญหานะครับแบบเมื่อสักครู่นี้ให้ให้เสร็จก่อนว่ามัน error บรรทัดไหนหรือสาเหตุไหน ให้เรียบร้อยต้องขาว แบบนี้นะครับไม่มีสีแดงนะถือว่าพร้อมใช้งานนะครับ โอเคนะครับผมก็จะลองบันทึกข้อมูลครับ กดบันทึกครับ บันทึกเรียบร้อยอ่ะดูตรงนี้ครับเนี่ยเห็นไหมครับ มีคำว่า true ส่งกลับมาเห็นไหมครับเนี่ยคำว่า true ส่งกลับมานะครับจากคำสั่งนะครับ console.log นะครับแล้วก็ true มาส่งมากับตัว parameter ชื่อว่า data เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากนะครับเอาค่านี้ไปทำงานต่อนะครับเราก็แค่ใช้พวก if เนี่ยง่ายๆนะครับ if นะครับ วงเล็บเปิดปิดอย่างเงี้ยครับถ้า data นะครับมีค่าเท่ากับเท่ากับ true นะครับก็คือค่าที่ส่งมาคือ true นะครับและเราจะให้ทำอะไรแล้วก็ใส่ปีกกาเปิดปิดเข้าไป นะครับให้ทำอะไรในปีกกานี้นะครับแต่ถ้าไม่ใช่ล่ะเราก็ else นะครับแบบนี้ else ปีกกาเปิดปิดนะครับถ้าไม่ใช่เราจะให้มันไปทำอะไรในปีกกาเปิดปิดนี้ นะครับ เราก็เอาไปทำงานต่อได้นะครับเช่นถ้ามันเป็นจริง true นะครับก็ให้ alert ตรงนี้ขึ้นมาว่าบันทึกเรียบร้อย นะครับเราก็เอาคำสั่งนี้เข้าไปใน if นะครับแต่ถ้าไม่ใช่นะครับเราก็ใส่ alert ตรงนี้เป็นไม่สำเร็จอย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้คือวิธีการนะครับเช็คค่าแล้วก็นำค่ากลับมาตรวจสอบแล้วก็ทำงานต่อนะครับ จากนั้นนะครับอ่าเช็คเสร็จแล้วนะครับ เมื่อเราเช็คเป็นทุกอย่างแล้วนะครับอ่ามีคำถามมาบ่อยอันนี้สองข้อสุดท้ายนะครับขออธิบายซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถามมาบ่อยมากนะครับว่าทำงานเสร็จแล้วเอาไปใช้ยังไงนะครับขออธิบายอย่างนี้นะครับ ตอนที่เราทำเป็นเว็บแอปเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ปุ่มนี้นะครับสังเกตเวลาที่เราคลิกเนี่ย มันจะมีทั้งหมดอยู่สามเมนู นะครับ ถ้าเลือกเมนูแรกเนี่ยนะครับเราจะสร้างเว็บแอปครั้งแรกนะครับครั้งเดียว นะครับพูดง่ายว่าเราจะใช้เมนูนี้ครั้งแรกในการสร้างเว็บแอปครั้งเดียว แล้วเราก็ไม่ได้ยุ่งมันอีกเลยเมนูแรกเนี่ย นะครับ ส่วนเมนูที่สามนะครับการนำการทดสอบไปใช้งานนะครับ เมนูนี้นะครับหมายถึงนะครับเรากำลังพัฒนาเว็บแอปอยู่นะครับเราทำเสร็จมัน error เราบันทึกเราแก้ไขโค้ดนั่นนี่เราก็ test ด้วยลิงก์นี้ตลอดนะครับ เป็นลิงก์สำหรับการทดสอบนะครับวิธีการก็คลิกอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็จะได้ลิงก์มาแบบนี้นะครับแล้วเราก็คลิกลิงก์อย่างเงี้ย ก็ทดสอบนะครับจะคลิกขวาตรวจสอบไปด้วยนะทำไปด้วยมี Error ไหมนะครับไปที่คอนโซลดูซินะครับแล้วก็ทำงานเช็คนะครับทำไปด้วยเช็คไปด้วย นะครับ แต่เมื่อนะครับเรา test สำเร็จเรียบร้อยแล้ว สมบูรณ์แบบ เราจะให้คนอื่นนะครับไปใช้เว็บเราละ เราจะทำยังไงนะนี่คำถามบ่อยมากนะครับ วิธีการนะครับวิธีการ ให้มาที่นะครับเมนูเดิมนี่แหละการทำให้ใช้งานได้นะครับ แต่ให้เลือกเมนูที่อยู่ตรงกลางครับคือจัดการการทำให้ใช้งานได้นะครับให้เลือกที่เมนูนี้ครับคลิกลงไปแบบนี้ นะครับ จากนั้นให้มาที่ดินสอนะครับให้มาที่ดินสอก่อนนะครับคลิกแบบนี้ และนะครับคลิกไปที่สามเหลี่ยม นะครับ และให้เลือกเวอร์ชันใหม่ คลิกหนึ่งครั้งแบบนี้นะครับ แล้วก็กดปุ่มการทำให้ใช้งานได้นะครับ เนี่ยเราจะได้ลิงก์นี้ครับเวลาเอาลิงก์ไปใช้งานนะครับด้านบนนี้รหัสนี่ไม่ใช่นะครับไม่ต้องคัดลอกนะครับ library ข้างล่าง คัดลอกก็ไม่ต้องคัดลอกนะครับ เอาลิงก์ที่อยู่ตรงกลางคือลิงก์นี้ครับ ยู อาร์ แอล เว็บแอป ยู อาร์ แอล นะครับให้คัดลอกลิงก์นี้ไปใช้งานนะครับหรือถ้าเราเอาเมาส์ชี้ตรงนี้สังเกตขวามือสุดนะครับสีดำเนี่ยนะครับขวามือสุดจะเป็น slash exec ลิงก์นี้แหละที่เราเรียกว่าลิงก์จริงนะครับ Copy ลิงก์นี้เอาไปแชร์เอาไปโพสต์ได้เลยนะครับ นี่คือนะครับ ปัญหาหรือว่า use case นะครับที่ถามมาบ่อยที่สุดนะครับก็เลยทำคลิปสอนนะครับแล้วก็คำแนะนำให้นะครับส่วนใครที่นะครับเวลาคนอื่นได้ลิงก์ไปแล้วนะครับ เปิดเว็บของเราแล้วมันเจอหน้าขาวนะครับ แต่เรา test เนี่ยไม่หน้าขาวนะครับแต่เวลาเอาไปให้คนอื่น เปิดขึ้นมาแล้วมันหน้าขาวแล้วก็จะมีคำว่า เว็บอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับที่ไม่สามารถเปิดเว็บเราได้อันนั้นเกิดจาก หลายบัญชีนะครับ ให้ออกจากระบบนะครับ ให้ออกจากระบบแบบนี้นะครับ คลิกออกจากระบบแล้วก็ลองเปิดลิงก์เว็บของเราใหม่นะครับ หรือถ้าเราพัฒนาอยู่แล้วก็ลองเข้ามาใหม่นะครับ มันจะไม่มีปัญหาเรื่องการเปิดเว็บไม่ได้ อันนี้ก็เพิ่มเติมให้นะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับนักพัฒนาเว็บแอปทั้งหลายที่เจอปัญหานะครับ ให้ดูคลิปนี้นะครับ แล้วก็ลองเอาวิธีนี้ไปแก้ไขไปตรวจสอบนะครับ ไปเช็คดูว่า logger มันเช็คยังไง console log มันเช็คยังไงนะครับ เมื่อเราชำนาญในการเช็คแล้วเราก็จะสามารถพัฒนาเว็บแอปของเราให้บรรลุเป้าหมายได้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ